สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะแชมกับเชฟทอมก็จะไประยองแล้วนะคะ เสร็จสิ้นกับที่กรุงเทพนะ พอดีนะคะแชมได้จองรถแท็กซี่ไว้จากข้างล่างนะคะ จากข้าวสารไประยองเนี่ย ตกอยู่ที่ 2,500 บาทนะคะ ราคาเนี้ยนะถือว่าถูกมากนะคะ ก็ไม่มากหรอกก็ถือว่าถูกแล้วอะเพราะว่าตอนแรกแชมจองจากสนามบินไปส่งถึงระยอง ก็คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก 3,000 บาทนะ แต่ว่าที่เนี่ยข้าวสารเนี่ย 2,500 ก็โอนะคะ ก็เนื่องจากว่าเดี๋ยวแจ็คไปด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะคะ ก็จะไปช่วย 3 คนเนี่ยเราจะไปช่วยกันดูพ่อนะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมืองไทยเนี่ยเวลา <coughs> เข้าโรงพยาบาลฉุกเฉินอะไรอย่างเนี้ย อย่างพ่อผ่าตัดสมองอะไรอย่างเนี้ย จะต้องมีคนคอยดูแล 24 ชั่วโมง จะต้องมีญาติอยู่เฝ้าอยู่โรงพยาบาลอยู่ตลอดนะ แล้วตอนที่แชมมาที่นี่ที่ข้าวสารเนี่ยน้องชายกับแม่ก็ผลัดกัน แต่ว่าเดี๋ยวเนี้ยวันเนี้ยเดี๋ยวแชมก็จะไปผลัดกันยาวเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปหากาแฟก่อน นี่ก็คือสภาพห้องนะ หลังจากเส้นเสร็จไปนะคะ ก็คือ ของพวกนี้ก็จะเอากลับบ้าน Pardon?
Have you brushed your teeth?
I did, yeah. ของพวกเนี้ยนะคะ เดี๋ยวก็จะไปซักที่บ้านแชมที่ระยอง แล้วเดี๋ยวก็จะไปจองห้องโรงแรมที่ใกล้กับโรงพยาบาลต่อนะคะ เนื่องจากว่าการเดินทางเนี่ยจากแกลงเข้าตัวเมืองระยอง ถ้าไปกลับไปกลับทุกวันนะมันไม่ไหวนะคะ มันเหนื่อย แล้วบรรยากาศข้างนอก โอ้โห เห็นไหมคะว่าวันนี้เงียบค่ะ นะ เสร็จสิ้นสงกรานต์นะ เดี๋ยวเราจะไประยองกันค่ะ <laughs> ถึงแล้วระยอง Check. You got your phone. โจ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ Do yeah, we can put this side. Yeah. ถึงแล้วค่ะระยองพอดีนั่งแท็กซี่มาส่งกัน
In 150 meters, turn left.
โจ้ เออเออเดี๋ยวกะว่าเดี๋ยวจะเข้าบ้านก่อนแล้วขับมารับแม่ ไปดูพ่อก่อนแป๊บนึง อืมอืมเพราะว่าเดี๋ยว He said be very careful with driving because people are ridiculous here, not like England. Yeah. Don't drive fast because the engine is not that good. Make it not over than 100 100 kilometers. Yeah. แล้วอะไรอีกต้องระวัง Yeah. He said if we drive a lot, just have to keep checking the water where and the oil for the engine. โจทำดิไม่ต้องดู คือฉันต้องเช่าโรงแรมนะคะอ๋อโรงแรมเนี้ยอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลตกคืนละ600ต่อคืนนะ เออได้ได้เปลี่ยนห้องนี้ คืนละ600ใช่ป่ะที่นี่
No, there's always
No, careful.
U-turn.
เราจะไปโรงพยาบาลต่อแล้วนะคะ หลังจากที่ ไปเอากุญแจรถ แล้วก็เอากุญแจบ้านมากับน้องชาย
Yeah, this one's closed off.
Okay, be careful. Somehow we have to do U-turn.
Right.
Next U-turn.
There's a lot of these.
Up, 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 up.
Side mirrors here.
Should be the next one. Keep.
This one here, isn't it?
Yeah. U-turn เลี้ยวตรงนี้ โอเค
มากัน
พาคุณนายมันนี่มาส่งแล้ว
แม่กินข้าวนิดหน่อยก่อนนะ
แม่
หืมอะไร
แม่กินข้าวเหรอ
เออเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวยังไม่ได้ฉีดยาน่ะ
แม่ซื้ออะไรมาป่ะ
ซื้อไข่ต้มมากินแล้วตั้ง
โอเค
มีข้าวเปล่า
Sit down baby waiting for me to put insulin first.
Do you want to take your suitcase with?
No, because
ขับกลางคืนระวังนะ
รู้รู้
บางช่วงเกิดไฟสูงบ้างนะเพราะว่ามันจะมืดไฟตาพ่อไม่ค่อยสว่าง
ต้องระวัง มืด ใช่มันมืดบางทีไม่มีไฟแม่ต้อง
มันเปี่ยวมันมืด
บางช่วงก็สาดไฟสูงแม่ไม่ต้องใส่ใจใครละเอาตัวเราปลอดภัยไว้ก่อน
ใช่
ค่อยๆไป
ต้องระวัง
ระวัง
แม่แจ็คไม่กินข้าวแล้วเหรอลูก
กินยางเดี๋ยวค่อยพาไปกินก็เนี่ย
พรุ่งนี้ก็แวะเติมแก๊สให้เต็มไหม
ดูรู้เดี๋ยวเต็งบอกทอมด้วยนะไอ้
เออ overdrive
ไฟเออโอ้ได้
อย่ากดแช่มันแดกแก๊สแดกน้ำมันหมดเลย มันบวบเลย มันเป็นสำหรับแซงเวลาแซงอะกดไดขึ้นปื้อพอแซงวนเข้ามา
เออโอเค แล้วที่นี่ Wi-Fi เร็วไหม
ไป
ยังไม่เคยใช้เลยพี่
ยังไม่เคยใช้
เหรอโอเคมี เดี๋ยวค่อยขอ ดูคุณนายมันนี่นะคะตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรมแล้ว มาเปลี่ยนเวรกันนะคะคุณนายมันนี่ยังสู้นะคะคุณนายมันนี่ มีอะไรจะบอกแฟนคลับมั้งคะ
ไม่บอกไม่มีอารมณ์ไม่คุยกับใครทั้งนั้นนะคุยไม่ออก
คุยไม่ออกค่ะนะคะยังไงก็ ขอคุยแทนคุณนายมันนี่เลยกันนะคะยังไงก็ขอขอบคุณนะทุกท่านที่ส่งกำลังใจกันมานะ
แม่ไม่ต้องเอายาไปอะนะ
ไม่ต้องยาที่นู่นมี
ไม่ต้องมาโอเค
ยาที่นู่น
คือตอนเนี้ยทุกคนทำเพื่อพ่อหมด
แต่ต้องเอาอินซูลินมาเพิ่มนะ
เอาอินซูลินกับเอาเข็มมาเอามาหมดเลยเอาทั้งย่ามมาเลย
นะคะ จู ไหนเล่าให้ฟังนี้ตอนนี้ เป็นยังไงบ้างอาการของพ่อ
ตอนนี้ก็ยังคงที่อ่ะก็ยังต้องเฝ้าดูแลของหมออยู่
อืม
ถามว่ายังไม่มีอะไรแทรกซ้อนแต่ว่าพ่อยังไม่ฟื้น ก็ต้องรอต่อไป
นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปจัดการนะฉันก็จะไปจัดการ เช่าห้องโรงแรมเนี่ยนะคะเช่าเดือนหนึ่งเลย เพราะว่าตอนนี้เราก็คือ เนาะ ก็ต้องว่ากันไปอะค่ะนะท่านผู้ชมนะยังไงก็ขอขอบคุณนะคะใครที่ส่งความช่วยเหลือกันมานะ
เดี๋ยว
ก็
เอาไอ้นั่นมาใส่ข้าวโอ๊ตด้วยเดี๋ยว
เชฟทอมก็มาช่วยเต็มที่อะค่ะ <laughs> เราก็ต้องช่วยกันนะโมเมนต์นี้
ต้องรีบมาไม่ได้ไม่ได้ ต้องรีบมา นุ่งขาสั้นหน่อยเปลี่ยนขาสั้น
นี่แหละค่ะก็เนาะโรงแรมห้องนี้ก็เป็นห้องที่เราใช้ ที่จะต้องผลัดเปลี่ยนกันนะคะทีนี้แชมก็ต้องไปเรียนรู้วิธีการ ให้อาหารให้พ่อแล้วก็การดูแลพ่อนะเดี๋ยวเขาก็สอน เห็นพ่อแล้วสงสารมากเลยอ่ะ สำหรับนะคะ FC ท่านใดนะที่ถามซ้ำกันมาว่าอยากจะมาเยี่ยมพ่อจิมนะที่โรงพยาบาลระยองนะคะ มาได้ยังไงนะคะ ก็แชมกับเชฟทอมจะอยู่กันในเวลากลางคืนนะคะ ส่วนกลางวันเนี่ยก็จะเป็นคุณนายมันนี่นะคะ คุณนายมันนี่เขาจะอยู่ประมาณเที่ยงจนถึง กี่โมงนะจู คุณนายมันนี่จะอยู่ประมาณทุ่มหนึ่งเนาะ
อืม
6 โมงทุ่มหนึ่ง
ส่วนจูจูแอร์จะต้องกลับไปทำงานแล้ว
ส่วนจูแอร์นะคะจูแอร์
กลับมาใหม่
จะต้องกลับไปทำงานหาเงินนะคะ ส่วนแชมแล้วก็เชฟทอมจะอยู่กันยันเช้าเลยค่ะ
ล้างแอร์ก็ติดต่อได้นะ
ผลัดเปลี่ยนกับคุณนายมันนี่ยัน กี่โมงนะ8 โมงเช้าป่ะ7 โมงเช้า
เจ็ดโมงเจ็ดโมงเจ็ดโมงล้างแอร์
ติดต่อยังไงใครอยากจะล้างแอร์นะ พิกัดสมุทรปราการนะ
ก็กรุงเทพและปริมณฑล
กรุงเทพปริมณฑลมานั่งเอาหน้ามาโผล่ล้างแอร์ติดต่อยังไงนะ ช่วงนี้คือ
อ่า
เราต้องช่วยกันหาเงินรักษาพ่อ
ทางร้านแอร์ของเราอยู่ที่สำโรงนะครับชื่อร้านจูจูแอร์เรามีบริการรับล้างซ่อมติดตั้งแล้วก็ตั้งแต่เครื่อง 9,000 BTU ยัน ก็เรารับซ่อมดูแลยัน 300,000 BTU อะเรารับ maintenance รับ contract ตามโรงงานรายเดือนประจำปีก็รับอยู่ใช่ก็มีอะไรก็โทรเข้ามาได้ครับ
ขอเบอร์หน่อยค่ะ
รับในกรุงเทพรับปริมณฑล096ครับ274 3417 096 274 3417ครับจูจูแอร์ครับ
จูจูแอร์นะคะ น้องชายฉันเองนะ คือพวกเราเนี่ยสู้กันเต็มที่นะคะ เพื่อพ่อแล้วจะบอกให้ว่าไหนจูมาเล่าให้ฟังสิว่าไอ้คนชนอ่ะมันเป็นยังไงมันโทรมาเหรอเนี่ยเห็นบอกให้ฟัง
คือทางคนชนอ่ะโทรมาหาผมบอกว่า ถามว่าพ่อเป็นยังไงเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะมาเยี่ยม
เอาแล้วโทรมาเมื่อไหร่กี่วันถึงโทรมา
เขา เขาเพิ่งโทร แล้วหายไปนานไม่เคยไม่ไม่เคยใช่เป็น10
หายไปนานเนาะกี่วันเป็น10 วันได้เลยมะ
วันเขาไม่ใจดำมากไม่เคยคิดที่จะโทรมาเลยไม่เคยคิดที่จะมาดูพ่อเลยแล้วเขาก็ยืนยันว่าเขาถูกเขาเบรกไม่ทันอย่างงู้นอย่างนี้เขาอ้างหมดทุก
10กว่าวัน
พ่อตัดหน้าเขา
อย่าง ใช่บอกพ่อตัดหน้าเขา
เขาว่างั้น
ใช่
เขาว่างั้นค่ะ
อืม
ยังไงก็เดี๋ยวรอไปว่ากันอีกทีนะคะกับกองพิสูจน์หลักฐาน
อืมยังไงก็ไม่ยอมอะยังไงก็
นะคะก็เนาะ
หาความยุติธรรมให้พ่อให้เต็มที่
ใช่ค่ะใช่ใช่ยังไงฉันก็ขอขอบคุณนะทุกๆท่านก็ที่ส่งกำลังใจแล้วก็ให้ความช่วยเหลือกันมานะคะแต่เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยนะรับรองค่ะเพราะว่ามันคือเราต้องสู้กันสุดๆน่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่คุณเดี๋ยวจะพาคุณนายมานี่กลับบ้านก่อนป่ะป่ะ ไปค่ะกลับก่อนป่ะเชฟทอมด้วยป่ะ แล้วเดี๋ยวพาจูไปส่งวันนี้เฝ้าพ่อเดี๋ยวจูกลับไปทำงานนะคะใครสนใจช่างแอร์นะคะ อันนี้ไม่ใช่ช่างแอร์ในตำนานนะคะ ตำนานของลูกคุณหนู UK เนี่ยแหละเนาะดูสิคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เชฟทอมเหนื่อยมากค่ะ <laughs> เชฟทอมมาช่วยกันดูพ่อนะคะ3คนที่ตรงนี้เลย ข้างในเขาไม่ให้ถ่ายนะคะ FC ค่ะเนาะ We can't take picture or video from inside นะ but now we are outside, so นะคะ So tell us, Beb, how my dad at the moment, so you can explain to all of our fans and friends who support my dad, Jim.
Oh, he's still resting, isn't he? He hasn't woken up yet.
Yeah. Tell us, we all want to know about his condition. Yeah. Can you please explain?
He's still asleep.
Yeah.
Still resting.
He's still asleep and hard, isn't it? He has his brain operation like since the 5th, but yeah, nothing happened.
Better.
Yeah, I don't really know. So I just have to wait for the doctor, really. We just have to wait for the doctor.
Wait for him to wake up.
Yeah. So you can see this is a Thai government hospital. So what do you think about the hospital?
Yes. It's a
It's quite a lot of people and they
lot of people in a small space. Yeah.
yeah, quite a lot of people. It's quite stressful at the moment. Yeah, it is, isn't it? And it's really hot, really, really hot.
Sweaty, very sweaty.
Yeah.